ยายแมวทำอะไรน่ะ
อ๋อกำลังลดลาดเพื่อป้องกันเชื้อราบนดินและใต้ดินให้กับต้นพืชจ้า สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวได้มากำจัดและป้องกันเชื้อราให้กับต้นพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อราบนดินหรือในดินนะคะเรามีวิธีป้องกันแบบง่ายๆนะคะวิธีที่ว่าง่ายนั้นทำจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววิธีที่ว่าง่ายนั้นนั่นก็คือเราจะใช้ผงไตรโคโดมานะคะตัวนี้สามารถป้องกันและยับยั้งเชื้อราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อราในดินหรือเชื้อราบนดินหรือแม้กระทั่งบริเวณลำต้นหรือใบได้หมดนะคะถ้าเราจะกำจัดบนดินในดินนะคะหรือใต้ดินนั้นเราจะใช้วิธีการลดลาดนะคะแต่ถ้าบริเวณลำต้นหรือใบเราก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นนะคะวิธีการใช้เราก็ใช้อย่างน้อยเดือนละครั้งหรือถ้ามีเวลาก็สิบห้าวันครั้งก็ได้นะคะตัวนี้จะไปยับยั้งและกำจัดป้องกันเชื้อราที่จะเกิดให้กับต้นพืชของเรานะคะบอกแล้วนะคะวิธีไหนง่ายวิธีไหนดียายแมวก็จะนำมาเสนอนะคะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆค่ะ เราจะใช้ไตรโคเดอร์มานะคะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะต่อน้ำเปล่า สิบลิตรค่ะค่ะหลังจากที่เราเตรียมน้ำใส่ภาชนะแล้วนะคะเราก็จะใส่ผงไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะคะหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนนะคะให้ผงกับน้ำเปล่าเข้ากันได้ดีนะคะ ง่ายไหมคะเราไม่ต้องหาวิธียุ่งยากเลยนะคะในการปราบหรือกำจัดเชื้อราป้องกันเชื้อราเพื่อนๆใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะส่วนผงไตรโคเดอร์มานะคะหาซื้อได้ไม่ยากนะคะตามเน็ตตามออนไลน์หรือว่าร้านเกษตรก็มีนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการป้องกันยับยั้งการเกิดเชื้อราค่ะเดี๋ยวเราจะไปลดลาดกันค่ะ ค่ะเชื้อราไม่รู้ว่าเขาจะแอบแฝงมาเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เกิดหรือเกิดเล็กน้อยเราก็สามารถป้องกันและยับยั้งเขาได้ค่ะ ลดลาดไปให้ทั่วๆนะคะรับรองนะคะตัวนี้ใช้ได้ดีนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะสงสัยว่าจะเกิดปัญหานะคะกับต้นพืชต้นไม้ด้วยการเป็นเชื้อรานะคะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ หรือแม้กระทั่งการลดลาดเราก็ลดลาดไปบนต้นพืชแบบนี้ก็ได้นะคะได้หมดนะคะ ค่ะการยับยั้งป้องกันเชื้อรา มีหลากหลายวิธีให้กับเพื่อนๆเลือกปฏิบัตินะคะ ก็ฝากวิธีนี้ไว้ไปลองทำดูนะคะ เพราะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การกำจัดป้องกันเชื้อราให้กับต้นพืชหรือพืชในดินแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการดูแลต้นพืชลองนำไปทำดูแล้วจะรู้ว่าง่ายจริงค่ะ